บลศรีวิชัยอำเภอลี้จังหวัดลำพูนนะครับ ครับ โดยคุณรังสรรค์มณีรัตน์ ถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รัฐมนตรีมอบหมายให้ท่านรัฐมนตรีช่วยนะครับท่านประภัสร์ โพธสุธนเป็นผู้ตอบกระทู้ถาม ขอเชิญ แล้วก็อนุญาตให้ท่านเฉลิมเกียรติคง วิเชียรวัฒน์ รองอธิบดีนะครับเป็นผู้ให้ข้อมูลด้วยครับ ขอเชิญ คุณรังสรรค์ ท่านหมายอย่างครับ ครับ ท่านรังสรรค์ครับกระทู้ถามของท่านก็ ท่านรัฐมนตรีประภัสร์ โพธสุธนจะเป็นผู้ตอบนะครับ แล้วก็เรียนอีกครั้งหนึ่งว่ากระทู้ถามแยกเฉพาะ กระทู้ที่สองในวันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับความคืบหน้าโครงการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำผาแดง บ้านแม่ปอกเหนือหมู่ที่ห้าตำบลศรีวิชัยอำเภอลี้จังหวัดลำพูน ท่าน รังสรรค์ถามได้สองครั้งนะครับไม่เกินยี่สิบนาทีขอเชิญนะครับครับ
กราบเรียนท่าน ประธานสภาที่เคารพ ผมนายรังสรรค์มณีรัตน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดลำพูนพรรคเพื่อไทย ผมต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านประธานที่ให้โอกาส ผมมาสอบถาม ท่านรัฐมนตรีท่านประภัสร์ โพธสุธนนะครับกับขอบพระคุณท่านอย่างยิ่ง ที่ได้มาตอบกระทู้ผมนะครับแล้วก็ขอขอบพระคุณท่านนะครับเมื่อ วันอาทิตย์ที่แล้วท่านได้ลงพื้นที่จังหวัดลำพูนไปเยี่ยมเยือนพี่น้องบ้านโฮ่งผม ต้องกราบขออภัยท่านท่านรัฐมนตรีด้วยนะครับเพราะว่า วันนั้นผมติดภารกิจเลยไม่ได้ไปรับท่านแต่ก็ขอขอบคุณแทนพี่น้อง อำเภอบ้านโฮ่งจริงๆครับที่ท่านใจใส่เรื่องความเดือดร้อนนะครับท่านประธานครับผมมีสองคำถาม แต่ว่าผมใช้เวลาไม่ถึงสิบนาทีของผมนะครับแต่ว่าผมจะมีเรื่องฝากท่านรัฐมนตรีนะครับเป็นเรื่องความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในจังหวัดลำพูนครับ
ครับเชิญเลยครับครับ
ท่านประธานครับ ด้วยราษฎร บ้านแม่ปอกเหนือนะครับ ตำบลศรีวิชัยอำเภอลี้จังหวัดลำพูน ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำการเกษตร ปลูกลำไยปลูกมะม่วงปลูกข้าวนะครับ แล้วก็ปัจจุบันนะครับน้ำที่ใช้ในการเกษตรนะครับอาศัยจากแหล่งน้ำเดียวนะครับคือน้ำ จากลำห้วยผาแดง และในกรณีที่ถึงหน้าแล้งนะครับการเพาะปลูกต้องใช้ น้ำจำนวนมากนะครับ เมื่อไม่มีนะครับ อ่างเก็บน้ำไม่มีฝายกั้นน้ำ ประกอบกับพื้นที่ในการปลูก การทำเกษตรกรรมนะครับปัจจุบันนี้เพิ่มขึ้นอย่างมากมายเนี่ยทำให้น้ำไม่พอใช้ โดยลำห้วยผาแดงนะครับ เป็น ลำน้ำย่อยฝั่งขวาของแม่น้ำลี้นะครับมีต้นกำเนิดจากดอยผาแดง และสันเขาสูงทางทิศ ตะวันออกเฉียงเหนือของอำเภอลี้นะครับแนวเขตติดต่อกับอำเภอทุ่งหัวช้างจังหวัดลำพูนนะครับ ไหลไปทางทิศตะวันตก นะครับไปรวมกับ แม่น้ำลี้ที่บริเวณบ้านแม่ปอก ซึ่งต่อมานะครับต้องขอบพระคุณนะครับทางกรมชลประทานได้ความ นะครับสนใจ ได้เริ่มที่จะทำโครงการอ่างเก็บน้ำบ้านผาแดงนี้นะครับโดย มีเหตุผลที่จะช่วยเหลือพี่น้องบ้านแม่ปอกเหนือพี่น้องตำบลศรีวิชัย ในการใช้น้ำเพื่อการเกษตร และการอุปโภคบริโภคครับท่านประธานครับโดยถ้าหากนะครับ อ่างเก็บน้ำแห่งนี้สำเร็จเนี่ยจะสามารถส่งน้ำ ให้แก่พี่น้องในการทำเกษตรกรรมได้ถึงเก้าร้อยยี่สิบหกลูกบาศก์เมตรต่อไร่ และสามารถส่งน้ำให้พี่น้อง บ้านแม่ปอกเหนือนะครับได้ถึงเดือนละ ประมาณสี่ร้อยห้าสิบลูกบาศก์เมตรต่อเดือน พี่น้อง แม่ปอกเหนือดีใจนะครับที่ทางกรมชลประทานให้ความสำคัญนะครับพอวิเคราะห์อะไรเสร็จก็บอกว่าที่แห่งนี้เนี่ยครับ เหมาะสมที่จะสร้างอ่างผาแดง อ่างเก็บน้ำผาแดง แต่ปรากฏว่า เวลาผ่านมานะครับเป็นสิบสิบปีแล้วนะครับเมื่อเช้าผมสอบถามท่านกับ เรื่องโครงการนี้กับกำนัน ตำบลศรีวิชัยนะครับกำนันมานัสเมธา ท่านก็บอกว่าโครงการนี้ พี่น้องนะครับมีความหวังมากแต่ก็ผ่านมาเป็นสิบสิบปี ปรากฏว่าพอสอบถามต่อไปนะครับปรากฏว่าสำนักนโยบายและแผน ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับได้ให้มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และมหาวิทยาลัยนเรศวร ดำเนินการนะครับทำ รายงานกระทบสิ่งแวดล้อมเบื้องต้น แต่ปรากฏว่านะครับกรรมการผู้ชำนาญการ มีมติไม่ให้ความเห็นชอบรายงาน ผลกระทบสิ่งแวดล้อมเบื้องต้น โครงการอ่างเก็บน้ำผาแดงอำเภอลี้จังหวัดลำพูนของกรมชลประทาน โดยให้กรมชลประทานแก้ไขนะครับแก้ไขเพิ่มเติมข้อมูลในรายงาน ตามแนวทางรายละเอียดประเด็นหรือหัวข้อที่คณะกรรมการผู้ชำนาญการกำหนด ซึ่งขณะนี้นะครับทางเทศบาล ตำบลศรีวิชัยได้สอบถามไปแล้วนะครับ ก็ได้รับคำตอบมาแบบนี้ผมจึงมีข้อปัญหานะครับเรียนถามท่านประธานผ่านไปยังท่านรัฐมนตรีนะครับว่า ขณะนี้นะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมชลประทานนะครับ มีการมีการดำเนินการปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติม ข้อมูลรายละเอียดประเด็น หรือหัวข้อตามที่คณะกรรมการ ผู้รับผิดชอบผู้ชำนาญการเนี่ยมีมติ และดำเนินแก้ไขแล้วหรือไม่อย่างไรผมขอทราบรายละเอียดครับขอบคุณครับ
ครับขอเชิญท่านรัฐมนตรีครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพท่านสสรังสรรค์มณีรัตน์จังหวัดลำพูน ต้องยอมรับว่าท่านเป็นคนที่เอาใจใส่จริงๆวันที่ผมไป บ้านโฮ่ง ก็เกี่ยวกับปัญหาเรื่องน้ำเหมือนกันบ้านโฮ่งอำเภอลี้เถิน ก็วันนั้นก็ได้ แก้ปัญหาเพราะว่า อ่างเก็บน้ำ ไม่มีน้ำเพราะว่าฝนตกน้อย ตรงนั้นเป็นที่อับ ประการที่สองส่วนใหญ่ นับเป็นพันๆบ่อใช้ระบบบาดาลตอนนี้ลำไยก็ต้องการน้ำเราเห็นใจ ลำไยกำลังออก ก็ราคาก็จะมีปัญหาในอนาคตผมก็ไปแก้ปัญหาเรื่องนี้ นะครับก็เป็นที่เข้าใจและพอใจโดย ให้เขาปรับลดค่าไฟฟ้าให้ นะฮะที่พี่น้อง เดือดร้อนอยู่เป็นพันๆบ่อบาดาลนะและท่านไปติดตามให้ด้วย โดยมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดไปร่วมงานด้วย เรื่องที่ท่านถาม อ่างเก็บน้ำผาแดง นะฮะขอชี้แจงกับท่านท่านเข้าใจดีอยู่แล้วนะครับว่า เริ่มต้นจากพี่น้องประชาชนร้องขอว่าตรงเนี้ยน่าจะเก็บอ่างสร้างอ่างผาแดงเพื่อเก็บน้ำให้เพื่อเกษตรกรได้ ทางกรมชลประทานก็ไปศึกษาและก็เสนอให้คณะคจกนะฮะคจกเรียกว่าคณะกรรมการผู้ชำนาญพิจารณารายงานประเมินผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม นะอันเนี้ย สำคัญที่สุดที่ท่านพูดถึง ยาวมากคณะกรรมการชุดนี้เราก็ยื่นไปครั้งแรกเนี่ยวันที่สิบสองมกราคมปีหกหนึ่ง แล้วก็คณะกรรมการชุดนี้ก็เหมือนที่ท่านบอก ไม่อนุมัติให้กลับมาศึกษาใหม่อีกเราก็ศึกษาครั้งที่สองเสนอไปอีกครับครั้งที่สองวันที่สิบสองกรกฎาคมปีหกสอง คือสองปีที่แล้วคณะคจกนี่ก็เหมือนกัน ก็ตีกลับมาอีกเป็นครั้งที่สองคราวนี้ทำยังไง เราก็ให้กรมชลเนี่ยไปพิจารณาดำเนินงานใหม่ วันนี้ขอตอบท่านว่าข้อที่หนึ่ง คณะกรรมการชุดนี้ให้ไปแก้ไขและทางกรมชลก็ยืนยันว่าจะเข้ามาได้ในเดือนกันยาปีหกสี่นี้ คิดว่าผ่านแน่นอนเพราะครั้งสุดท้ายแล้ว ทางชลประทานก็จะออกแบบถ้าเมื่อผ่านคจกครั้งที่สามนี้แล้วก็จะออกแบบได้แล้ว ในปีหกห้า หกห้าก็จะตั้ง งบประมาณให้นะครับเพราะความจุของอ่างผาแดงเพียง ห้าแสนหกหมื่น คิวเท่านั้นเองนะฮะไม่ใช่ใหญ่โตมากนัก เป็นพื้นที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบสองไร่ ก็มีผลกระทบไม่มากนักดังนั้นก็ตอบท่านว่าให้ไปชี้แจงกับพี่น้องราษฎรเลย นะครับปีหกห้าเราจะสำรวจให้เสร็จ ปีหกหกตั้งงบประมาณให้ก็จะสร้างเสร็จในปีหกเจ็ดครับขอกราบเรียนท่านผู้แทนราษฎรและก็ท่านประธานที่เคารพครับ
ครับผม ครับเชิญท่านรังสรรค์ถามครั้งที่สองครับ
กราบเรียนครับท่านประธานสภาที่เคารพ ผมรังสรรค์มณีรัตน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลำพูนพรรคเพื่อไทย ผมขอขอบพระคุณท่านประธานผ่านไปยังท่านรัฐมนตรีด้วยนะครับ เพราะว่าคำถามที่สองเนี่ย ท่านได้ตอบผมไปแล้ว เพราะว่าผมคำถามที่สองผมจะถามว่าถ้ามีการศึกษาวิจัยผลกระทบสิ่งแวดล้อม เสร็จสิ้นเรียบร้อยได้รับการอนุมัติแล้วเนี่ย ทาง กรมชลประทาน นะครับจะดำเนินการออกแบบและจะก่อสร้างเพื่อประโยชน์ของ พี่น้องนะครับบ้านแม่ปอกเหนือเนี่ย จำนวนร้อยกว่าหลังคาเรือนถ้ารวมพื้นที่การเพาะปลูก หนึ่งพันสองร้อย กว่าไร่ ซึ่งเป็นประโยชน์มากนะครับถ้า พี่น้องบ้านแม่ปอกเหนือนะครับวันนี้ นะครับได้ทราบว่าท่าน รัฐมนตรีรับปากว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การก่อสร้างต้องเสร็จเรียบร้อย เป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าลำไยมะม่วงนะครับลูกโตๆสวยๆเนี่ยถ้าไม่มีน้ำเนี่ย ไม่มีทางทำได้เด็ดขาดลำไยคุณภาพก็ทำไม่ได้ถ้าไม่มีน้ำกราบขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีครับท่านประธานครับ ในเมื่อท่านรัฐมนตรีตอบคำถามผม ครบถ้วนนะครับท่านประธานครับผมมีเรื่องฝากท่านรัฐมนตรีอยู่หนึ่งเรื่อง
เชิญครับ
ครับเนื่องจากท่าน รัฐมนตรีครับท่านได้ไปพื้นที่จังหวัดลำพูน วันเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาท่านคงทราบดีนะครับว่า มะม่วงเป็นปัญหาอย่างยิ่งนะครับ ผมฝากท่านประธานถึงท่านรัฐมนตรีว่า เมื่อสภาผู้แทนราษฎรเราได้เห็นชอบพระราชกฤษฎีกากู้เงินห้าแสนล้าน มันมีมาตราห้านะครับ วงเล็บสองว่าให้ใช้เงินนี้ ช่วยเหลือเยียวยา ประชาชนทุกสาขาอาชีพที่ได้รับผลกระทบ จากโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นประเด็นครับท่านเกษตรกรผู้ปลูกมะม่วง ในจังหวัดลำพูน สามหมื่นเจ็ดพัน กว่าไร่เชียงใหม่ หกหมื่นสี่พัน กว่าไร่ทั่วประเทศถึง เจ็ดแสนหกหมื่น กว่าไร่ ได้รับผลกระทบเพราะปัญหาโควิดส่งออกมะม่วงไม่ได้ ต้องเอาไปแจกจ่ายเอาไปเลี้ยงช้าง นะครับต้องเอาไปแบ่งปันกันกินไม่มีราคาเลยครับท่าน ราคาตกถึงเหลือแค่สามบาทถึงห้าบาท ดังนั้นผมฝากท่านประธานถึงท่านรัฐมนตรีครับ อย่างน้อยนะครับเงินสามแสนล้านบาทตามบัญชีแนบท้ายที่จะให้เยียวยา พี่น้องประชาชนทุกสาขาอาชีพ แบ่งให้พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมะม่วงบ้างได้ไหมครับ เขาขอไม่เยอะครับเขาขอยื่นเรื่องมาว่า ขอ สองพัน บาทไม่เกินยี่สิบห้าไร่ เหมือนที่เคยเยียวยาพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกลำไยเมื่อปีที่แล้วครับจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเพราะตอนนี้ขาดทุนกันมากครับ เงินที่จะไปเสีย ค่าดอกธกสก็ไม่มีครับค่าปุ๋ยค่ายาที่ติดเข้ามาชื่อเข้ามาก็ไม่มีจ่ายครับท่านประธานครับ ฝากท่านประธานถึงท่านรัฐมนตรีด้วยนะครับช่วยกรุณา เมตตาทางพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมะม่วงด้วยครับกับขอบคุณครับ
ครับรัฐมนตรีครับเชิญนะครับ
ท่านประธานที่เคารพครับขอบคุณท่านสสนะครับเรื่องนี้ทางกระทรวงเกษตรท่านรัฐมนตรีว่าการเนี่ยได้รวบรวมแล้ว นะฮะ สิ่งใดที่มีผลกระทบไม่ใช่เฉพาะมะม่วงนะครับตอนนี้ลำไยก็ต้องกลับไปทบทวนอีกนะครับปีที่แล้วเราก็ให้ไปแล้ว วันนี้ พืชทุกตัวประสบปัญหาโควิดท่านรัฐมนตรีว่าการเฉลิมชัยศรีอ่อนท่านก็สั่งเลย ว่าไปสำรวจว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นตอนนี้นอกจาก ข้าวก็รวมด้วยนะฮะท่านก็จะไปดูแลให้ไม่ใช่เฉพาะท่าน มะม่วงอย่างเดียวนะครับเราก็จะใช้เงินก้อนนี้ได้ด้วยครับขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณ <coughs> ขอบคุณท่านรังสรรค์นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีครับ ชื่นชมท่าน รู้ปัญหาแล้วก็ตอบภายใต้เวลาที่กำหนดไว้ทำให้เราสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะขอ ชื่นชมด้วยความจริงใจครับครับขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีครับครับ